สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เซลนอน วินเซอร์ โค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดา ปลื้มแฟนๆ ชาวไทยให้การต้อนรับดีมาก และคอยเชียร์ตลอดเกม VNL สองพันยี่สิบสาม สนาม สาม วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ สาม นัด สี่ ณ อินดอร์สเตเดียม ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ พ่ายแคนาดาไปแบบสุดมัน สองต่อสาม เซต ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ เก้า สิบห้า โดยมีอเล็กซา เกรย์ หัวเสาตัวทีเด็ดแคนาดา เป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ หลังจบเกมเซลนอน วินเซอร์ กุนซือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดา เปิดเผยว่าทีมชาติแคนาดาชนะมา สาม นัดแล้วในสนามที่ประเทศไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ใน VNL การต้อนรับของแฟนชาวไทยนั้นสุดยอดมาก แน่นอนค่ะว่าแรงสนับสนุนของแฟนชาวไทยช่วยทีมแคนาดาได้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนที่พวกเราเหนื่อยล้าจากการแข่งขันที่ยาวนานของ VNL แฟนๆ ในไทยได้ให้กำลังใจอย่างมาก ฉันไม่รู้สึกกดดันในการเป็นโค้ชผู้หญิงคนเดียวใน VNL นะคะ ฉันเป็นโค้ชแน่นอนค่ะ ทุกๆ คนที่ทำหน้าที่โค้ชในระดับนี้ก็คงรู้สึกกดดันบ้าง แต่ไม่ได้กดดันเพราะฉันเป็นผู้หญิง แต่กดดันเพราะฉันคือโค้ชระดับโลกแห่ง VNL ค่ะ แฟนชาวไทยนั้นเจ๋งมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะชอบทีมแคนาดา เราได้ยินเสียงเชียร์คุณที่ส่งมาถึงพวกเรา เราเห็นพวกคุณหลังเกม เป็นความทรงจำที่ดีมากในการเป็นโค้ชและการได้พาทีมมาเล่นที่ไทย สุดยอดมากๆค่ะสำหรับแคนาดาปัจจุบันรั้งอันดับ สิบ ของตารางโดยแข่ง สิบสอง นัดชนะ หก แพ้ หก มี สิบแปด คะแนน ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ